นิดหนึ่งนะเพราะว่า พิธีต่าง
วาระหนึ่งครับท่านประธานมีอะไรแจ้งแจ้งเชิญครับ
เคยปฏิบัติ มีการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ก็อยากจะให้ดูถึงความสวยงามด้วย
เป็นกระบวนการทำความสะอาดน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อให้น้ำมีความสะอาดนะครับ วันที่เจ็ดนะครับ กรกฎาคมนะครับ พิธีเสกน้ำ
หกสิบเจ็ดในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะเพิ่มเติมจากในเรื่องของ ความถูกต้อง ถูกบันทึกเอาไว้นะครับก็ก็ฝากใน
ครับต่อไประเบียบวาระที่สาม สามจุดสี่นะครับ รายงานความคืบหน้าของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆครับ
ท่านเจ้าคณะจังหวัด ท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่าน เป็นเรื่องการจัดเตรียมสถานที่นะครับ วันที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายน และก็ทุ่นบริเวณโดยรอบนะครับ จะแล้ววัสดุอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การผูกผ้า ครับส่วนการจัดเตรียมข้อมูลเพิ่มเติมครับ จะเป็นในเรื่องของ ที่จะนำไปสู่จุดที่ประกอบพิธี ส่วนที่สองครับอำเภอ
น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณอุโบสถวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระขณะนี้จะมีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ท่านประธานมาแล้วนะครับ เราทั้งนี้หากหน่วยงานใดคิดเห็นว่าหน่วยงานควรจะการเพิ่มหน่วยงานที่ ต่อเนื่องนะครับวาระที่ สามจุดสอง ซึ่งเป็นในเรื่องแรกนะครับ กรอบเวลาและการแต่งกายนะครับเอกสารของท่านกำหนดว่าประธานอยู่ในจุดใดโต๊ะหมู่อยู่จุดใดนะครับเทียนหน้าพระประธานอยู่ตรงไหนในอุโบสถนะครับ โดยในภาพประกอบด้วยพระประธานพระสงฆ์และผู้ว่า
ครับคราวนี้จะต้องพิจารณาดูครับว่าในระดับจังหวัดเนี่ยจะมีเข้าผู้เข้าร่วมพิธีนะครับจำนวนกี่คนเพราะว่า